มาแล้วโปรโมชั่นกลางปี 68 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรัฐบาล สบู่เชียบัตเตอร์กาแฟสครับ บวกบัวหิมะ มูลค่าก้อนละ 100 บาท รับฟรีเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีหรืออโรแมนติน หรือทั้งคู่ครบทุก 600 บาท หรือซื้อครบ 400 บาทก็ฟรีสครับคิด 1 ถุงเหมือนเดิม เริ่มวันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 68 หรือจนกว่าของจะหมด ของมีน้อยรีบหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าหล่อไม่เตือน
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
ก็เป็นการอัปเดตข่าวคราวเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยก็พูดกันไปพอเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะฮะ มาวันนี้ติดตามเรื่องราวเพิ่มเติมก็อย่างที่บอกให้ฟังว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่มีความเคลื่อนไหว นะในเชิงรุกของฝ่ายเพื่อไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะไม่ว่าจะเป็นประเด็นฮั้วสวซึ่งเนี่ยภายในอาทิตย์นี้นะครับมีได้ขยับเขยื้อนขั้นตอนจากการสอบสวนไปเป็นการยื่นเรื่องแล้วจะเข้าสู่กระบวนการนั้น แล้วก็ที่พูดให้ฟังว่าวันจันทร์นะครับคุณภูมิธรรมก็จะเริ่มเซ็น คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนคณะกรรมการอีกที คณะกรรมการสอบสวนคณะกรรมการชุดเก่านะฮะซึ่งเป็นคณะกรรมการที่อธิบดีกรมที่ดินแกตั้งเอาไว้เรื่องเขากระโดงนั่นแหละ เล่าให้ฟังเมื่อวานแล้วคร่าวๆว่าคณะกรรมการชุดนี้คือคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตามพรบ ที่ดินกฎหมายที่ดินประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา61นะฮะท่านฟังซึ่งเอาเรียกง่ายๆว่านะคณะกรรมการตามมาตรา61ก็แล้วกัน ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ตั้งมาตั้งแต่สมัยนายอนุทินนั่งเป็นมหาดไทย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเล่าย้อนไปอีก นะตอนที่นาย ศักดิ์สยามชิดชอบหรือพรรคภูมิใจไทยก็ครอบครองคมนาคมเนี่ย ในรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องราวนะฮะฟ้องร้องกันไปจนถึงศาลปกครอง พูดง่ายๆโยนกองกันไปโยนกองกันมาระหว่างนะครับมหาดไทย ซึ่งตอนนั้นนายอนุพงษ์นั่งอยู่ นะครับกับ คมนาคมซึ่งมีนายศักดิ์สยามชิดชอบนั่งอยู่นั่นคือในรัฐบาลเก่า นะครับคือโยนกันไปโยนกันมา เรื่องของเรื่องเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับประเด็นก็คือว่ามีคน ไปร้องเรียนนะครับเรื่องว่าเอ้ย ที่ดินของฉันเนี่ยทำไมไม่ได้ออกโฉนดเหมือนที่ดินของนายเนวินเขามั่ง ก็เลยไปร้องศาลแพ่ง นะบอกว่าจะขอออกโฉนดแล้วเว้ยเฮ้ยเอาให้เหมือนนายเนวินเลยเพราะว่าแหมอยู่ในพื้นที่เดียวกันอ่ะ 5,000 กว่าไร่อ่ะทำไม200 กว่าไร่นี่มีโฉนดและของฉันไม่มี ใช่ไหมก็จะไปร้องออกโฉนดก็ไปร้องศาลแพ่ง นะครับไปฟ้องกรมที่ดิน ไปฟ้องการรถไฟนะครับให้เรียกว่าออกโฉนดให้อ่ะสรุปอย่างนั้น ปรากฏว่าพอถึงศาลแพ่ง นะฮะแทนที่ว่ามันจะนะเป็นเรื่องที่ตามคาดหวังกลับกลายเป็นโอละพ่อ ศาลแพ่งบอกไม่ใช่ที่คุณร้องมาเนี่ยไม่ถูกคุณนั่นแหละนะฮะลุกล้ำที่ดินการรถไฟคุณไปยึดที่ดินการรถไฟไว้อ้าว จัดการยึดคืน ปรากฏว่า2แปลงดังกล่าว2รายดังกล่าวนะฮะโดนศาลพิพากษา ให้คืนที่ดิน ปัจจุบันนี้เรียบร้อยเรียบวุฒิไปแล้วนะจ่ายค่าเสียหายด้วยนะ นะครับ โดนไปหลายล้านเหมือนกันอันนั้นจบไปแล้วสำหรับ2แปลงนั้นทีนี้ก็มีคำถามมาอีกฮะจากจุดนั้นเป็นต้นมาก็เลยมีคำถามว่าอ้าว ก็มันแผ่นเดียวกันน่ะที่ดินรถไฟ 5,000 กว่าไร่เนี่ยตอนนี้มีคนเข้าไปจับจองเป็นโฉนดหลายร้อย แปลงแล้วนะครับทีนี้ บางแปลงตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะไปโดนศาลสั่งบอกว่ามันเป็นที่ดินการรถไฟเว้ยครอบครองไม่ได้ว่า อ้าวมันก็เลยมีปัญหาว่าไอ้ที่มันมีโฉนดออกไปแล้วตอนนี้มันออกโดยชอบหรือไม่ทั้งบางเนี่ยประเด็น นะครับทีนี้เรื่องนี้มันก็มาถึงนะฮะนายศักดิ์สยามชิดชอบนั่งอยู่การรถไฟนายอนุทินนั่งอยู่ ไม่ใช่นายอนุทินนายอนุพงศ์นะครับนั่งอยู่มหาดไทยครอบครองกรมที่ดินอยู่ นะไปไปมาๆเนี่ยการรถไฟก็ต้องทำหน้าที่สิครับเพราะมีคนบอกว่าอ้าวนี่ไงที่ดินการรถไฟทำไมไม่เอามาคืนอ๋อศักดิ์สยามอ๋อ ชิดชอบในที่ดินมึงเองอ่ะใช่ไหมมึงก็เลยไม่ทวงไง การรถไฟก็บอกไม่ฟ้องประชาชน การรถไฟเป็นหน่วยงานที่ดีเราจะไม่ฟ้องประชาชนเพราะปกติตรงนี้มันฟ้องได้ง่ายๆอยู่แล้วท่านฟัง นะครับฟ้องง่ายๆเลยก็เนี่ยก็เมื่อศาลเขาชี้มาแล้วเนี่ยนะครับว่าที่ดินตรงนี้เป็นของการรถไฟที่ดินแปลงอื่นๆก็ต้องเป็นไปตาม คำพิพากษาถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ง่ายนิดเดียวฮะ ก็คมนาคมก็ฟ้องศาลแพ่งก็ได้ <laughs> ใช่ไหมฮะฟ้องเอาที่ดินคืนน่ะแค่นั้นเองฮะแต่ปรากฏว่าเขาถามเอาทำไมไม่ฟ้องเอาที่ดินคืน ฟ้องสิการรถไฟบอกว่านะตอนนั้นนายศักดิ์สยามที่ชอบเป็นรัฐมนตรีคมนาคมใช่ไหม ก็บอกว่าไม่ฟ้องประชาชน นะครับการรถไฟไม่ฟ้องประชาชนทั้งนั้นที่ก่อนหน้านี้แม่งฟ้องโครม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 ไม่รู้กี่คดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวใช่ไหมครับจำได้ไหมหรือว่าที่ดินมักกะสันน่ะ ก็ฟ้องกันมาตลอดแต่พอบางตัวนี้นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคนนี้นายศักดิ์สยามนามสกุลชิดชอบคนนี้เกิดรักประชาชนไม่อยากจะฟ้องพี่ชายตัวเองหรือยังไง <laughs> ก็เลยบอกเราไม่ฟ้องประชาชนอ้าวแล้วทำยังไง สังคมกดดัน นะครับก็หันไปนะ ร้องเรียนกรมที่ดิน บังคับให้กรมที่ดินเนี่ยไปถอนโฉนด นะกรมที่ดินก็บอกไม่ฉันไม่ถอนน่ะมันไม่ใช่หน้าที่ฉันเธอต้องไปฟ้องเองสุดท้ายครับก็เลยควงคู่กันไปถึงศาลปกครอง นะให้ศาลปกครองชี้ ว่าจะให้กรม จะให้ศาลปกครองบังคับมาให้กรมที่ดินเนี่ยนะครับเรียกว่าเพิกถอนโฉนด สุดท้ายศาลปกครองก็บอกเนี่ยนะครับเอาไปจัดการตั้งคณะกรรมการตามมาตรา 61 แล้วไปเพิกถอนโฉนดให้เสร็จ นั่นคำพิพากษาล่าสุดจากศาลปกครองเป็นเช่นนี้ ก็เป็นที่มานะครับเปลี่ยนรัฐบาลปั๊บเนี่ยครับก็ตั้ง คณะกรรมการที่ผมบอกให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคณะกรรมการมาตรา 61 ก็ตั้งขึ้นมาอ่ะคณะกรรมการตั้งขึ้นมาทำท่าโอ้จะฟ้อง นะเอาที่ดินคืน ไปไปมามาตั้งขึ้นมาปุ๊บตามมาตรา 61 เนี่ยคือเขาให้ไปพิสูจน์ทราบแล้วก็ไปยึดที่ไปเรียกว่า ประเด็นของศาลปกครองนี่คือสั่งมานะครับว่าให้ไปสอบสวนเรื่องการออกโฉนดมิชอบ ปรากฏว่านะกรรมการตามมาตรา 61 นี่คือ ประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ยก็บอกว่าจะจัดการเรื่องนี้ต้องตั้งกรรมการนะตามมาตรา 61 เนี่ยนะฮะก็ตั้ง เพื่ออะไรจริงๆเจตนาของศาลคือตั้งเพื่อนะฮะจะไปสอบสวนเรื่องการออกโฉนดโดยมิชอบแล้วก็ไปยึดที่ดินกลับมาคือให้ถูกต้องตามกฎหมายศาลพูดทำนองนั้น แต่กลายเป็นคณะกรรมการที่ดินซึ่งตอนนั้นนายศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ย นะครับก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นคือนายอนุทิน นั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วตอนนี้นะปรากฏว่ากรมอธิบดีกรมที่ดินก็เลยนะครับตั้งคณะกรรมการดังกล่าวไปไปมามานะแทนที่จะไปทำอย่างที่ศาลบอกกลับกลายเป็นว่าใช้มาตราใช้ประมวลกฎหมายที่ดินนี่แหละ นะในมาตราอื่นโดยเฉพาะมาตรา 61 เปิดโอกาสให้ใครที่มีส่วนได้ส่วนเสียร้องเรียนเข้ามา ส่งหลักฐานเข้ามา ไปนู่นเลยเขาบอกให้ไปสอบว่าออกโฉนดมิชอบหรือเปล่าใช่ไหมก็แค่นั้นเองไปสอบดูเนี่ยเขาตรวจไว้หมดแล้วเนี่ยกฎหมายพรบรางรถไฟอะไรนะออกมาตั้งแต่รัชกาลที่6เนี่ยชัดเจนอยู่แล้ว ก็ไม่ไปดูอ่ะ กลายเป็นว่าไปเปิดช่องให้มีใครร้องเรียนเข้ามาก็ใครร้องเรียนล่ะครับทีนี้ก็กลายเป็นนายเนวินนั่นแหละครับก็มาร้องเอาโฉนดตัวเองเข้ามายืนยันว่านี่นั้นถูกต้องอย่างนั้นอย่างนี้การรถไฟมีโฉนดหรือเปล่า นะคณะกรรมการดังกล่าวนี้ก็เลย ไปนัดการรถไฟ นะครับไปเดินสำรวจกันตกลงว่ามีไหมตรงไหนชี้แปลงตรงไหนการรถไฟก็ชี้ได้ไม่ชัดเจน ก็อ้างว่าเนี่ยการรถไฟชี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่ถอน จบข่าว นั่นคือที่มาของเรื่องนี้ นะครับเนี่ยตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยคนใหม่แล้วคุณภูมิธรรมก็นี่แหละครับล่าสุดอย่างที่บอกให้ฟังว่า กำลังจะเซ็นคำสั่ง ตามข่าวนี้บอกว่าจะเซ็นวันนี้ แต่ทีนี้ข่าวล่าสุดนี่นะครับคำสัมภาษณ์ของคุณภูมิธรรมก็บอกว่ายังเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะตั้งแน่แต่เดี๋ยวต้องตั้งให้ถูกต้องตามกระบวนการต้องให้โอกาส นะอธิบดีกรมที่ดินเขาอธิบายก่อนซึ่งผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับว่า ขณะนี้กำลังหนาวร้อนสั่นเป็นไข้อยู่นั่นคือนายพลพจน์นะเพชรพาด อธิบดีกรมที่ดินซึ่งยังอยู่แล้วตอนนี้ไม่ได้ย้ายนะ ยังไม่ให้ไปไหนแล้วครับให้อยู่ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งย้ายขอสอบสวนก่อนเอาให้ได้เรื่องได้ราวนะฮะตอนทีนี้ครับคุณภูมิธรรมก็บอกว่า ตอนนี้วันนี้ยังไม่ได้เซ็นนะ เพียงแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ส่งจดหมายไปหานายพรพจน์นะอธิบดีกรมที่ดินเรียบร้อยแล้ว นะส่งจดหมายไปวันพุธหรือพฤหัสส่งจดหมายไปเรื่องอะไร จดหมายที่ส่งไปคือ พรพจน์ มาชี้แจงหน่อยสินะในการเรียกว่าเปลี่ยนแปลงคำสั่งของศาลปกครองเนี่ย <laughs> ที่คณะกรรมการคุณเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งของศาลปกครองเนี่ยดังกล่าวเนี่ย มันมีเหตุผลอะไร เห็นไหมต้องให้โอกาสเขาอธิบายก่อนภูมิธรรมก็เลยส่งจดหมายไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วประมาณวันพุธวันพฤหัสท่านผู้ฟัง ก็ให้เวลา7วันก็นี่แหละเดี๋ยววันพุธพฤหัสนี้ก็ครบ7วันภูมิธรรมบอกว่านะครับถ้าครบ7วันแล้วมีจดหมายมาหรือไม่ ถ้ามีจดหมายมาชี้แจงไม่ชัดเจนหรือไม่ชี้แจง นะครับก็จะโดนตั้งคณะกรรมการสอบสวนทันที นะครับเรื่องราวคืบหน้าของเขากระโดงก็เป็นเช่นนี้ ส่วนคนที่จะดูแลนะฮะ รัฐมนตรีช่วยที่จะดูแลเรื่องที่ดินเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครตั้งนะเพราะว่าเพิ่ง เรียกว่าแต่งตั้งปรับเปลี่ยนคณะครม.กันมาหยกๆนะคุณภูมิธรรมก็ยังนะฮะกำลังจะเรียกรัฐมนตรีช่วยมาเพื่อแบ่งงาน ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าใคร เป็นคนที่จะมาดูแลเรื่อง กรมที่ดิน นะก็คือรัฐมนตรีช่วยแต่ละคนก็จะแบ่งงานไงให้ไปดูแลนะกรมต่างๆนะอย่างที่ทราบแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แบ่งงาน นะคุณภูมิธรรมบอกว่าขอคุยก่อนนะครับทีนี้ล่าสุดจากนักข่าวนี่ก็ได้ยิน2เรื่องครับ1คือคุณภูมิธรรมจะไม่ดูเองนะฮะเรื่องกรมที่ดินเนี่ยหรือดูเองก็ไม่ทราบนะแต่ข่าวล่าสุดบอกว่าจะไม่ดูเอง นักข่าวก็เหมือนกับว่าได้กลิ่นอะไรมานะฮะก็คาดว่าน่าจะเป็นนายเดชอิศขาวทอง นะเป็นคนมาดูแลเรื่องนี้ จริงๆก็ดีเหมือนกันนะถ้ามันก็ประชาธิปัตย์ก็ไม่ใช่เพื่อไทยอ่ะ นะเดี๋ยวจะหาว่าเพื่อไทยนี่ยังไงนะ กลั่นแกล้งใส่ร้าย นะเพราะมีความขัดแย้งกันอยู่เรื่องนะเอานายอนุทินออกจากมหาดไทยแล้วมานั่งเองสังคมก็พูดกันไปว่าเป็นการเมืองนู่นนี่นั่น เอาจริงทั้งบาง มันต้องเป็นการเมืองด้วยเหรอเรื่องอย่างเงี้ย นะ สมมุติว่าไอ คนที่ไม่ถูกกับผมเนี่ยมันเป็นผู้ร้ายไปปล้นธนาคารนะฮะแล้วผมเป็นตำรวจผมไม่จับนั่นแปลว่าผมกลั่นแกล้งเขาเหรอครับ ใช่ไหมประเด็นแรกนี่ที่สื่อควรจะพูดถึงว่านะผิดหรือเปล่าอันนี้ก่อน นะฮะผิดหรือเปล่าคือถ้าผิดจริงแล้วทำตามหน้าที่อย่าไปบอกเขากลั่นแกล้ง อย่าไปบอกว่าเจตนาทำให้เป็นการเมือง นะไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกใช่ไหม ก็เขาทำตามหน้าที่ถูกไหมแต่ถ้าอย่างเงี้ยอย่างเช่นคุณอุ๊งอิ๊งเงี้ย นะคลิปบ้าคลิปบออะไรไอ้ฮุนเซนปล่อยแท้ๆ ใช่ไหมครับ เราก็เห็นอยู่ว่ามันเจตนาอะไรนะฮุนเซนมันปล่อยในเจตนาทำลายประเทศเรา ทำลายนายกประเทศเรา ใช่ไหมครับหน่อยแน่ปปช.ตั้งกรรมการสอบฮุนเซนเปล่าสอบนายกตัวเอง <laughs> อย่างเงี้ย ท่านดูแล้วกันแล้วท่านดูฟังคลิปดูเนี่ยมันไร้สาระไหมกับเรื่องที่พยายามจะทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยงี่เง่าไหม เนี่ยอย่างเงี้ยนะว่าอย่างเงี้ย นะครับมันเป็นเรื่องที่ผมบอกว่าอย่าบอกว่าใครกลั่นแกล้ง นะอย่างเรื่องหัว เขากระโดงเนี่ย ก่อนที่จะบอกว่ากลั่นแกล้งหรือว่าเป็นเกมการเมืองอะไร กรุณานะฮะสื่อทั้งหลายกรุณาดูก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นประเด็นไหม มันผิดไหมมันมีแววไหม ทำจริงหรือเปล่า จริงไหมอย่างเขากระโดงเนี่ยชัดไหม จริงๆยังไม่ทันสอบเนี่ยมันโคตรชัดเลย อธิบายให้ฟังไปแล้วใช่ป่ะ ที่ดินการรถไฟก็เวนคืนมา แล้วมีพรบกำกับด้วยนะตอนเวนคืน24กว่าๆตอนนั้นนะจำพศไม่ได้ก็รัชกาลที่6ก็เวนคืนมีพรบเรียบร้อยในพรบเนี่ยระบุชัดเจนนะครับห้ามเอกชนครอบครอง ชัดเจนผมเคยมาดูแล้วอ่ะ นะชัดเจนเลย ปรากฏว่านะยังไงกัน นายชัยชิดชอบตอนแรกนี่นะครับก็ยอมรับนะถึงขนาดว่ามีสัญญาเช่าการรถไฟ สุดท้ายกลายเป็นว่าอีก2 ปีต่อมาเอ้าออกโฉนดได้ยังไง เนี่ยประเด็นเนี้ยนะยังไม่มีใครตอบชัยชิดชอบออกโฉนดได้ไง จริงไหม เนี่ยลักษณะเนี่ยผมถามว่าไอ้อย่างเงี้ยมันต้องกลั่นแกล้งไหม กับไอ้คลิปเสียงเนี่ย แค่พูดว่า คุณลุงหน่อยนึงแม่ทัพภาค2เนี่ยคนละฝ่ายกับเราเป็นเทคนิคการเจรจาก็แล้วแต่ใครจะพูดอะไรคำพูดมันไม่ทำให้นะฮะสถานการณ์บ้านเมืองสั่นคลอนได้หรอก แต่เนี่ยก็เอาไปตีความจะขับนายกออกปปช.ก็นะมีคนไปร้องปปช.ปปช.แม่งก็รับด้วย เนี่ยที่ผมบอกมันน่าเจ็บใจตรงไหนรู้ไหมไอ้ฮุนเซนเป็นคนปล่อยคลิปเนี่ย ชิบหายเอ้ย แทนที่มึงจะไปสอบไอ้ฮุนเซน เสือกมาสอบนายกตัวเองเนี่ยทุเรศไหม ทุเรศไหมครับมึงเป็นคนประเทศไหนกูต้องถามก่อน ตกลงมึงเขมร เนี่ยไอ้พวกที่นะร้องเรื่องสอบจะให้นายกลาออกเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเพราะคลิปฮุนเซนเนี่ยกูถามคำ มึงเป็นมึงคนประเทศไหน นะนายกมึงชื่อฮุนเซนหรือไง นะ มึงจะเอื้อประโยชน์ต่างประเทศเขาทำไม ศัตรูของชาตินะพวกมึงอ่ะนะครับจะเล่าให้ฟังแบบนี้ พูดแล้วของขึ้น จริงไม่จริงอ่ะท่านมังจริงไหม งี่เง่าชิบหายเลยจริงๆโทษนะ มันเป็นเรื่องฟังแล้วมันอีเดียตอ่ะ เนี่ยวันนี้ปปช.ก็บอกตั้งกรรมการสอบ แล้วปปช.แม่งมาจากไหนอ่ะใช่ไหมสว <laughs> ทั้งนั้นที่นั่งอยู่เนี่ยไม่สวชุดไอ้ป้อมก็สวชุดนี้ และไอ้ป้อมไงเนวินมันก็คบหาสมาคมกับอนุทินก็รักใคร่กันดีอยู่เป็นพวกเป็นพ้องมีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งคู่ก็เจ็บแค้นเจ็บแสบ นะเพราะว่าเขาไม่ให้ร่วมรัฐบาล มึงก็มาโมโหเขาไม่ได้ดูว่าตัวเองทำอะไรไว้ นะครับทั้งคู่ เนี่ย และอย่างเงี้ย ถามว่าผมถามคำว่าปปช.หรือแม้แต่ศาลรัฐธรรมนูญวันเนี้ย ถ้าเชื่อมโยงอย่างที่ผมว่าเนี่ย นะครับสมควรเป็นผู้ตรวจสอบไหม เห็นไหมฮะที่มาที่ไปของเขาเนี่ยโยงกันอย่างเงี้ย มาจากสว สวก็แต่งตั้งมาโดย ไอ้ป้อมบ้าง นะมาชุดใหม่นี่ก็สีน้ำเงินบ้างตกลงพวกคุณทำคลอดกันมา แล้วตอนนี้ <laughs> คุณก็นะกำลังจะตัดสินคดีที่คนทำคลอดคุณ นะเป็นจำเลยอย่างเนี้ยผมบอกว่าเป็นผลประโยชน์เชื่อมโยงเพราะฉะนั้นศาลรัฐธรรมนูญเองก็ตามปปช.เององค์กรอิสระทุกชุดวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับสววันนี้ที่กำลังมีปัญหากับรัฐบาลอยู่เนี่ย ควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด ใช่ไหมโดยเฉพาะคดีเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะมายุ่งไม่ควรจะมาเป็นองค์กรตัดสินเพราะคุณมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ทั้งนั้นน่ะ ถูกป่ะแล้วเนี่ยถึงขนาด นะคุณเซนปล่อยคลิป แม่ง เสือกจะไปช่วยฮุนเซนเขาเนี่ยมึงประเทศไหนจึงบอกนายกเป็นภัยต่อความมั่นคงไงกูถามว่าพวกมึงต่างหาก นะที่วันนี้กูดูแล้วเนี่ยนะ น่าจะเป็นภัยต่อความมั่นคงมากกว่าใครบอกให้ฟัง เอาสาธุประเทศไทยขอให้มีความยุติธรรมทีเถอะวะ นะครับแล้วแหมเนี่ยรอไม่รู้กี่ปีแล้ว เมื่อไหร่ นะบ้านนี้เมืองนี้มันจะลุกขึ้นมาสะสางดำให้ดำขาวให้ขาวให้รู้เรื่องกันสักที นะผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกให้ทีสักทีนะไม่ต้องการว่าจะต้อง มาขอช่วยใครหรือช่วยใครว่ากันไปตามถูกผิดเอาให้มันเกิดความยุติธรรม แล้วอยากจะได้เห็นไอ้พวกเวตะไลพวกจันไรบ้านจันไรเมืองพวกนี้แม่งโดนซะมั่งอยากเห็นจริงๆแล้วเนี่ยก็มีพรบนิรโทษกรรมออกมาแล้ว กำลังจะมีไอ้พวกเวรเหล่านี้บางคนก็กำลังจะรอดทั้งที่ยังไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวในพวกหาเนี่ย <laughs> จริงไม่จริง นะ เนี่ยอ่ะ ประเทศนี้ แหมอยากจริงๆอยากให้มีแบบคล้ายๆซูเปอร์แมนอะ ลุกขึ้นมานะจัดระเบียบให้มันถูกต้อง ไม่ต้องมาอภัยโทษใครทั้งนั้นใครผิดว่าไปตามผิดใครถูกว่าไปตามถูกขึ้นศาลให้หมดทุกคน นะไม่ต้องอภัยโทษไม่ต้องนิรโทษกรรมอะไรทั้งนั้นแหละเอาไปตามเนื้อผ้าแต่อย่าไปเบี้ยวเขานะ ให้มันตรงต้องการแค่นี้นะครับไม่อยากได้หรอกครับปรองดองปรองดอง ปรองดองก็ต้องมีความยุติธรรมก่อน ใช่ไหมไม่ใช่ลอยนวล ทำผิดแล้วนิรโทษกรรมลอยนวลอีกแล้ว ของพวกเราเนี่ย <laughs> โดนไปหมดแล้ว นะครับจะยุติธรรมหรือไม่ก็โดนไปหมดแล้วฝั่งเสื้อแดงไอ้พรบนิรโทษกรรมอันเนี้ย นะครับสุดท้ายแล้วผมก็ไม่รู้ นะมันก็นิรโทษกรรมได้สองสีนั่นนะครับสีส้มสีส้มก็ไม่ได้แล้ววัน112ก็ไม่ให้ใช่ไหม ก็มีบางส่วนแล้วก็ที่เหลือก็กปปส พันธมิตร ยึดสนามบินเห็นไหมฮะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
นวัตกรรมไบโอซีรั่ม งานวิจัยใหม่ล่าสุดจากจุฬา จากการค้นคว้าถึง 40 ปี ให้ได้เมือกหอยทากบริสุทธิ์ โมเลกุลเล็กที่เป็นลิขสิทธิ์พิเศษ ผสานเข้ากับ Rose Water Organic จนกลายเป็นอโรเมนทิน สิทธิบัตรหนึ่งเดียวในโลกที่มีกลิ่นหอมธรรมชาติ เร่งบำรุงฟื้นฟูจัดการริ้วรอยแห่งวัย ช่วยเติมความชุ่มชื้นชะลอวัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สุดด้วยวัตถุดิบหนึ่งเดียวที่เป็นนวัตกรรมลิขสิทธิ์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ค้นคว้าวิจัยสายพันธุ์หอยทากไทย ให้ได้สารบำรุงจากเมือกหอยทากที่ดีที่สุด 10 สายพันธุ์ คัดเฉพาะเมือกบริเวณคอ จึงได้ไฮยาลูรอน และเปปไทด์โมเลกุลเล็ก ไม่ยืดไม่เหนียวเหนอะหนะ พร้อมสารฟื้นฟูบำรุงผิวตามธรรมชาติเข้มข้นอีกกว่า100ชนิด ราคาพิเศษวันนี้ จากราคา 2,990 บาท ลดพิเศษทันที 1,590 บาท เฉพาะผู้ชมรู้ทันชาแนลเท่านั้น เพียงขวดเดียวบำรุงผิวสวยจบ สนับสนุนงานวิจัยไทย ผลิตภัณฑ์ของคนไทย รีบกดสั่งซื้อเลยนะคะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ